อเฮมอฮมทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องฟรีโตนะครับพ่อมเดียววันนี้นะครับเดียวนนผมจะต้องพูดเสียยปกติก่อนนะครับเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะรำคาญนะครับก็เดี๋ยววันนี้ครับทุกคนเราจะมาแปลงร่างเป็นผีที่หยดนั่นเองน,นะครับทุกคนโอ้ยโคตรจะน่ากลัวนะครับทุกคนนี่มีแบบผ่าเศ้าสร้อยด้วยทุกคน ซึ่งเป็นผีที่น่ากลัวมากนะครับทุกคนนะเดี๋ยวแผนการในวันนี้ทุกคนเราจะพาตองไปในมิติแบบว่าลึกลับละกันนะครับทุกคนแล้วเราก็จะให้ลูกซองพี่ตองด้วยนะครับเอาไปสู้กับผีที่นะครับเหมือนในหนังเลยครับทุกคนนะในคลิปนี้ก็นะครับทุกคนเยอาผมไปรับเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ถ้าพอแล้วก็ไปดูคลิปกันดีกว่านะครับผม Let's go b o y สวัสดีค่ะทุกคนน,นี่ก็อยู่กับฟอรซี่ตองกันอีกเช่นเคยนะคะแล้วตอนนี้เสียงของตองมันเหมือนแบบไม่ค่อยสบายทุกคนไม่รู้ตองพูดเยอะกันไปหรือเปล่ารู้สึกมันเสียงจะแหบนะหรือว่าเ,<อ>เราต้องกินน้ำซักหน่อยก็ไม่รู้นะวันนี้เราเยนะอยู่กันในเกมไมค์ครับนะทุกคนเราจะมาเอาชีวิตรอด24ชั่วโมงและ เราต้องทำให้ได้นะคะซึ่งเราทำไม่ได้ที่ที่ที่ตองจะไปนะครับมันมีแต่ความร้ายนะครับทุกคนเห็นประสาทอยู่แล้วผมจะไปที่ประสาทผมจะให้ขอามเชือมต่อของเราทุกคน ในเมื่อมีภาษาพอดีเราจะเซ็ตใกล้เราเภาษาดีแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าพืนที่ที่ตองจะไปมันโหดมากตรประาชวยป่อชาษาถ้าภาษาจะาต้องให้ของพี่ตองเป็นหอคอยนะมันไม่ใช่ภาษาถ้าภาษามันจะใหญ่ขึ้นกว่าจะต้องให้ปืนด้วยเป็นปืนที่แบบยักษ์ใช้ในเรื่องนั่นจะเอาไว้ดูดาวหรือเปล่าก็มันก็เหมือนกันเป็นยักษ์ใช้นะครับช็อตหรือเปล่าเอาไว้ทำอะไรเนี่ยนี่เราจะตัดไม้ตรงนี้ให้หมดก่อนแล้วเราถึงจะไปที่นั่นนี่มาเตรียมตังแล้วก็จต้องมีชุดด้วยทุกคนจะต้องมีชุดด้วย สิงโตในเมื่อมันเป็นแนวแบบป่าผีผมก็จะให้ชุดยังตัวสีขาวผีแล้วกันปฏิมาสีน้ำตาลหรือเปล่าสิงโตสีขาวในทางเข้าอ่ะ๋อนี่ไงทุกคนทางเข้าเปิดประตูปุ๊บเตรียมชุดไว้ให้ปิดด้วยนะมีชุดแล้วก็ต้องมีขออนาตนะมีคนอยู่ที่นี่หรือเปล่ามันลูกวีไหมแต่หนูขึ้นมาแล้วนะทุกคนเซตเอาไว้ให้นะครับทุกคนนะมันลูกวีไหมเออถ้ามีอาคมสักหน่อยก็ดีนะเนี่ยต้องหาของที่มัน ให้อาคมได้ให้พี่ตองหนูหนูขออนุญาตว่าแต่พี่ตองเปิดกล่องเลยใช่ไหมโอเคใช่ทุกคนเปิดแล้วแล้วจะไปเซตเลยทุกคนไม่ติดลึกลับเนี่ยมันทำง่ายมากๆทุกคน้ววยอ่าิธีทำก็ขอขโมยมีอาหารน้ำขุดขุดสิกสี่บล็อกทุกคนแล้วก็วางน้ำเข้าไปของดีอยู่นะทุกคนทำไมอ่ะลุงหนูหนูขอขโมยของลุงได้ไหมอ่ะเอ้ยไม่ใช่ขโมยหนูหนูขอนะทุกคนเราขอลุงแล้วนะลุงเขาจะอนุญาตเไหะครับทุกคน แบบใส่ชุดก่อนโยนเพชรเข้าไปนี่เป็นชุดนักเวทนะโอ้ยไงทุกคนมิติี่ครับได้โผล่เข้ามาแล้วโอ้ my god เดี๋ยวเราจะมาเป็นพี่อย่หมดกันนะครับลุงหนูขออนุญาตนะแล้วหนูก็คงต้องบอกลาลุงก่อนนะบุ๋มเอาบุ๋มเดี๋ยวจ้าโอ้ยลุงหนูขอโทษลุงขอโทษจริงๆนะลุงไม่งั้นลุงอาจจะแจ้งตำรวจได้ถ้าหนูแบบมาเอาของลุงแล้ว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 หนูแล้วลุงไม่อนุญาตนะหนูกลัวแบบเฮ้ย เชียงอะไรอ่ะเชียงเสือขู่เหรอเชียงอะไรเลยวะเสือขู่เหรอต้องไปไหนอ่ะโงอเงินเงินอะไรกันหน่าเมื่อกี้ไม่น่าว่าเสือโอ้โหนี่เกือบฉกตองแล้วเมื่อกี้ต้องเดินไม่ทันเลยเดวางรอยเลือดไปโอ้โหนี่มันพิกเดิมๆูอะไรเนี่ยตัวใหญ่จะมาจังงี้ไอไอ้ไอ้ทุกคนงูเหลือมเฮ้ยนี่ทุกคนนี่เหมือน อ๋องั้นจะหันมานะครับเฮ้ยังไม่มีเลือดอ่ะไม่งูไม่เลือดเข้ามาสิโอ้ my god ที่มาทางที่เรามาเลยโอ้ที่มันอะไรอะบ่ออะไรอะสีม่วงม่วงเฮ้ยศพเ้าเหรอทุกคนนู๊กใหม่นุ๊กใหม่เฮ้ยทำไมเป็นศพอ่ะนี่เป็นศพทองเฮ้ยเป็นศพองไมเป็นอย่างนี้อ่ะเป็นศพทองครับ ม้วมันจกเป็นอย่างเี้ยมันก็จะบักนะทุกคนเฮ้ยหตอนต้องลงนไปนะคราไม่้ตอนต้องลงไปเหรอาลองเฮ้ยแล้วหายไปไหนอ่ะนี่มันอยู่ในมิติโอนี่เป็นอีกมิตินึงเหรอที่มันต้นไม้อะไรเนี่ยน่ากวัวมากเลยยนเปน้นมอะไรเนีย่ันกเอ้ยนี่เป็น้นไยน่ารักยัง อุ้ยขอโทษขอโทษนี่ทุกคนไม่ใช่เราขอโทษกับกับไปอยู่ที่เดิมส่งเสียงที่หยดนะครับเราขอโทษผมขอหาเสียงที่หยดแรูปปังอุ้ยทราไมที่นี่มันแปลกๆจังอ่ะนี่มันในป่าอะไรอ่ะมันอยู่น่ากลัวต้นไม้สูงอ่ะพื้นที่โลกอย่างนี้น่ากลัวกว่าพื้นที่โลกนะสำหรับตองอ่ะมันมันปุ้ยผผิิดดเราเป็นอะไรอีกเนี่ยฮะทุกคนปิดหูปิดหู คนเหล็กก็จะเหมือนจะสลบเลยอุ้ยคนเหล็กโอ้อ๋ออ๋ออ๋อคน้องจะสลบนะตอนนี้น้องจะสลบเฮ้ยทุกคนมันมันมันเหมือนเราออกไปจากที่นี่ไม่ได้อ่ะมันคืออะไรเนี่ยเราออกไปที่หยดสองด้วยทุกคนมันจะเปิดที่หยดสองนะครับโอ้ยมันเป็นภาพลวงตาเป็นอะไรเนี่ยโอ้ยต้ดูเหมือนหัวเราะนะโอ้ย โอ้แหลกมากเลยเนี่ยทำไมฉันรู้สึกเตือนไปเดินมามันอยู่ที่เดิมเลยอ่ะจะ<ด>แอเป็นผีที่หยดนะดดดนจะอยู่จะแถวนี้แหละต้อมึงไป <จะ S 2> ด,ดูที่หยดมาทำไมต้องได้ยินเสียงอย่างนี้อ่ะจะแอบเดินตามเื่อเป็นแค่ฝั่งนู้นหรือเปล่าไม่มันแปลกเฮ้ยทุกคนถทาเราเห็นโทษเห็นผีทษเราเห็นผีเดินมาผีผู้หญิงอยู่ใกล้ๆอะไม่รู้ทุกคนเห็นไหมแต่ต้องรีบหันมาแล้วทุกคนอาจจะมองไม่ทันนะต่ต้องเห็นนะเฮ้ย หายไปแล้วนะนี่มันอยู่มันอยู่ตรงนั้นนะทุกคนมันอยู่ตรงตรงนั้นต้องเห็นมันอยู่จากตรงนั้นแล้วต้องก็รีบวิ่งมาเฮ้ยนี่เสียงอีกแล้วโอยพี่ยักษ์ช่วยหนูด้วยพี่ยักษ์พี่ยักษ์ช่วยหนูด้วยทุกคนหนูหนหนูไม่ปืนนี่เป็นปืนลูกซองพี่ยักษ์นะทุกคนต้องจะเอาไปยิงเฮ้ย ลองไวยตองไว้เหมือนพี่ยักษ์เลยเป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนี้นี่มันอยู่ตรงนี้นะ <c oughs> แล้วยิงพลาดไปเหรอทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมีคนตายทุกคนนี่มันนายพานที่มากับนี่มัน เฮ้ยใช่เอ้าหายทุกคนที่โยนแต่ปันหูเฮ้ยทุกคนทำไมลงหนูไม่ได้ยิงลงด้วยโยนจะโยนใส้เกาะอีสานแตไม่ได้เป็นคนยิงนะใช้เกาะอีสานนะเว้ยว่าตรงนี้มีอะไรอีกใช้เกาะอีสานทำไมมีใส้เกาะอีสานเกาะนีโอ้ยนี่แกเป็นอะไรเนี่ยกวางทุกคนกวางมาเลยโอ้โหข้ามหมดเลยตัวทุกไปโอ้ยนั่นเตียวตายเลยนี่อยู่นะทุกคนคนตรงนั้นโง่ว่ากวางวิ่งหนีเราอะ เฮ้ยควางวิ่งหนีเราเพราะเราถือปืนเหรอหนีเฮ้ยยงอีกแล้วช่วยละช่วยละเดี๋ยวจะทำให้ตองแบบหน้ามืดตามมัวนรู้ึหัวมดเดี๋ยวจะให้ตองหน้ามืดตาเราจะเอาไปจากตรงนี้ไปๆเราจะออกไปจากตรงนี้ไหนแกอยู่ในอีพีบ้าแกออกมานะนี่หน้ามืดตามือโอ้ยโอ้ยโอ้ยมืดมัวมืดมากยิงคูไว้ก่อนอยู่ไหนวะ ยังไงเนี่ยเฮ้ยทำไมกระสุนมันทุกคนทำไมกระสุนมันโหลดไม่ได้ไปเลยๆเมื่อกี้ต่อเห็นมันนี่ไงนี่ไงเอ้ยหยุดหยุดหยุดเฮ้ยทุกคนมันไม่โดนกระสุนเลยนะไอ้ผีบ้าไอ้ผีบ้าออกมาโอ้ยอยู่ไหนวะเดี๋ยวเราเอาทับเอ้สกร์แล้วกันตุนอยู่ไหนวะสุกสารสุารน่าจะกลัวน่าจะกลัวน่าจะกลัวโอ หายมันมันไม่เืินแล้วนะเดี๋ยวเหอะผีบ้าพี่ยาเดี๋ยวผีตัวนี้จะช่วยช่วยช่วยหนูด้วยจะวางทุกเดี๋ยว <ś mie ch> ช่วยหน<ไ>ูด้วยอะตอนนี้วางกเลยนะครับเฮ้ยทำไมต้องรู้เ่อต้องเหมือนโดนผีบังอะไม่ต้องไปไหนทั้งก็มีแต่ปลาปลาปลาโ <ś mie ch> ดนผีบังโอุยกงิดเฮ้ยนี่เฮ้อ <ś mie ch> ทุกคนนี่เป็นศพต้องอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยต้องเป็นอะไรอ่ะโดนเล่นของไงโดนเล่นของโดนเล่นของโดนเล่นของนี่โดนเล่นของโดนเล่นของอีผีอีผีบ้าของทุกคนนี่เป็นศพต้องโอ้โออทุกคนเป็นอ่เฮ้ยดินดินลอยโอ้ยไปต้องเป็นอะไรอ่ะเอ้ยปืนปืนถือปืนถือปืน หยุดนะอีผีบ้าอีผีบ้าปล่อยฉันลงเฮ้ยทำไมฉันตายอะ่ะโอ้ยดีลอยได้หนี้ยิงเลยยิงครับยิงครับ,อบเอา้าทำไม,มต้องเจ็บอ่ะไอ้ยศพศพศพตงเป็นไรทุนเอ้ยไม่ใช่ศพดิต้องไม่ตายไม่ใช่ไม่ใช่ตองศพใครเนี่ยโอ้ยโดนดีโอ้ยระวังแล <laughs> ้ต้องไปเก็บศพตัวเองนะเก็บศพตัวเองกลับมานะลูก โอ้ยดีไม่เจ็บเฮ้ยนี่นี่นี่สอฉัน <c oughs> โอ้โหทุกคนทำไมต้องเป็นอย่างนี้อ,อ่ะไปสอบฉันลงเดี๋ยวนี้นี่ผีป่ะจะ้อเดี๋ยกลับบ้านยังไงอ่ะเนี่ยไยมันจะพาไปไหนเนี่ยเอา้าเอา้าเอา้ยมันทิ้งอย่างเดียวเราจะเก็บไว้ที่เราเองนะเอา้าติดต้นไม้ <c oughs> เอา้าทุกคนศพต้องติดต้นไม้อ่ะ <c oughs> ยังมันเป็นยังไงเนี่ยต้นไม้ก็สุนสูงช่วยด้วยอ่ะช่วยสับต้องด้วยเขาไม่มีปอดเลยเอาพวกเราเนี่ยจะหาขึ้นมายังไงเนี่ยเราเดี๋ยวไปช่วยสับต้องเองนี่เออเราต้องเอาต้นไม้นี้ไปจะช่วยอ้าวนี่เดี๋ยวเหอะพี่ว่าจะมาแค่ไหน แล้วศพฉันที่อยู่บนต้นไม้อ่ะนี่มันสูงมากนะกางเสตอยู่ตรงนู้นอยู่เลยอ่ะโอ้ยต้นไม้นี่ก็สูงมากมันไปไหนวะทุกคนต้องรู้แหละต้องรู้แล้วเราจะไปยังไงไปยังไงนี่เราจะไปที่โอ้โอ้อโยทำไมมันมีอีนี่อีกแล้วเนี่ยวูดทำไมที่นี่มันมืดจังเอ้ามันเป็นกระแพงอ่ะทุกคนตอโอ้ยศพเฮ้ยไปไหนโอ้ยมันช้นมาหนูแล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย อันนี้มันคืออะไรเนี่ยไอ้สีเหลืองๆเนี่ยเอ้านี่เธอเธอยังไม่ตายใช่ไหมฉันมาช่วยเธอแล้วเอ๊ะเอ้าลำลายไปเลยทำไมมันหายไปเดี๋ยวจะพาตองเข้าไปในปราสาทปีสิงไปไหนเนี่ยเม,มื่อกี้สมรอหายไปที่ไหนแล้วอ่ะเอย้ยฉันเป็นอะไรอีกเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย ไอ้ข้าวตองเป็นประสาทมีสิงนี่นะครับโอ้หแล้วมีแต่อะไรก็ไม่รู้มันท่นเป็นประสาทของยิงยิงหัวเลยใครตู้ขวบเอาเราขึ้นมานี่ผีมันล่องหนอยู่นะต้องว่าเราต้องยิงมั่วๆไปนะอาจจะโดนผีเองเฮ้ยกวางเฮ้ยนี่ไงจะไวไรลิชที่นี่มันคืออะไรอ่ะมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้แต่มันดูโหดจังเลยมันต้องแกคือใครเนี่ยมันต้องสู้ยังไงอ่ะทุกคนแกคือใครเนี่ยโอ้ย มันตอนจะยิงไม่เข้าเลยนะครับเฮ้ยทำไมเรายิงมันไม่โดนอ่ะนี่ตัวจริงไงเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยทำยังไงทุกคนแกไปใครเนี่ยใครรู้ว่ามันมีเยอะมากทำเป็นกันมาหน่อยนะอุ้ยเพ้าะทำไมยิงมันไม่โดนอ่ะทุกคนเราต้องยิงมันตรงไหนอ่ะยิงมันที่หัวใจไงโอ้เอาตายเอาโอเคกัทุกคน สามคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนตอนก็ตายเรียบร้อยนะครับทุกคนอาจจะไม่ได้เป็นพ่อผีผมแล้วเป็นผีมือของที่หยดของทุคนตอนจะสนุกมากทุกคนตองไม่กลับบ้านนะครับทุกคนนี่ยิงซอมบี้นี่มก็จะเป็นเยอะนะครับโอ้โหเลือถกับเจอง่ะนะผมสับคลิปนี้ก็ต้องขาต้องต้อก่อนนะคแบบก็เจิเยอะมากอ่ะครับทุกคนบ๊ายบายแหววแหววแหววทำไมวะมีตัวนี้